สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วยค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 นะคะและวันนี้แขกรับเชิญของเราก็ยังคงอยู่กับเราด้วยนะคะแล้วก็เปิดรายการพร้อมๆกันเลยนะคะกับแหม่มก็คือ น้องพีซนะคะหรือว่าคุณพนาพร กาญจนไวกูลนะคะเดี๋ยวหลายท่านที่ รับชมเราในวันนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้ชมเสาร์ที่แล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้าอาจารย์สมฤทธิ์หายไปไหน <laughs> เพราะว่าเห็นแบบนี้ปุ๊บทุกคนจริงว่าเป็นพิธีกรคู่นะคะแต่ความจริงแล้วน้องพีซเป็นแขกรับเชิญแล้ววันนี้ก็เลยเชิญให้น้องพีซมารับหน้าที่อีกหนึ่งอย่างก็คือนอกจากว่าจะเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เป็นพิธีกรรับเชิญด้วย <laughs> เคยทำหน้าที่พิธีกรรับเชิญไหมคะ
ค่ะ ยินดี เคยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะคือเป็นพิธีกรที่ไหนคะ
เป็นพิธีกร งานของบริษัทงานของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อส่วนอาจารย์สมฤทธิ์นะคะก็อย่างที่เรียนไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเพราะว่าต้อง มีภารกิจนะคะแล้วก็ต้องรีบไปก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่ต่อในเทปของน้องพีซได้นะคะแต่ทุกอย่างไม่มีปัญหาค่ะเราสามารถที่จะ
ค่ะ
แก้ปัญหาทุกอย่างได้ถ้าเกิดว่าเรามองมันว่ามันไม่ใช่ปัญหา
ใช่
นะพอเรามองว่าไม่ใช่ปัญหานะเราก็จะมีเห็นความท้าทาย
ใช่ค่ะ
นะสติปัญญาก็เกิดขึ้น
ใช่
น้องพีซตอนที่เคย ไปยืนอยู่ข้างนอกหรือทำหน้าที่พิธีกรเพราะทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นพิธีกรเลยใช่ไหมคะต้องผ่านการฝึกฝน
ค่ะ ใช่
ค่ะค่ะน้องพีซชอบไหมคะที่จะเป็นพิธีกร
จริงๆชอบนะคะพิดว่าพิธีกรต้องมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็ต้องเร็ว
ค่ะ
ในการที่จะคิดนะตอนนั้นว่าสถานการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นมันต้องทำยังไง
มีความท้าทายเกิดขึ้นไหมคะตอนที่เป็นพิธีกร
เคยค่ะตอนนั้นเป็นช่วงของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วเราก็ถามว่า เราจะขอให้คนช่วยปิด กล่าวปิดงานนะคะมีเด็กพิเศษหนึ่งคนเขาไปร่วมงานตรงนั้นพอดีแล้วก็เด็กพิเศษคนนั้นก็ยกมือแต่คือเขามีปัญหาทางด้านการสื่อสารนะคะ ด้วยตรงนั้นมันผุดขึ้นมาว่า ต้องแปลให้เขาค่ะน้องก็ได้พูดว่าขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะซึ่งได้แก่ <laughs> เราก็ แบบเอ๊ะเราก็ไหลไปได้เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วเพื่อนๆก็แบบ มันกลายเป็นความสนุกสนานกับแบบกับบรรยากาศประมาณว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอะไรเงี้ยคือมันก็กลายเป็น
ค่ะ
happy ending อะค่ะ
เออ
มีความสนุก
ใช่ค่ะนะถ้าเราเห็นทุกอย่างว่ามันไม่ใช่ ปัญหาเนาะ
ใช่ใช่
โอ้มันเป็นปัญญาเพราะว่าเราจะได้เห็นศักยภาพของเราแก้ปัญหาของเราและทำอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะในเช้าวันนี้เนี่ยเราก็อย่าไป ตื่นเต้นอะไรมากตื่นเต้นได้ไม่เป็นปัญหาหรอกแต่ว่าอย่ากลัวจนกระทั่งถอยหลังแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำ
ใช่
ถูกไหมแล้วก็ไปเผชิญก่อนทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้เก่งมาแต่เกิดแต่ว่าการผิดพลาดนี่แหละมันจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้
ใช่
นะคะได้ประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งไม่มีใครหรอกที่จะได้แต่วันนี้น้องพีชก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะโดยการเป็น ไม่ใช่พิธีกรรับก็เรียกว่าเป็นพิธีกรจริงๆนะแต่เหมือนจะรับเชิญแต่ว่าเป็นพิธีกรจริงๆออกทีวีจริงๆส่วนเรื่องราวของธรรมะน้องพีชในวันนี้หลายคนที่
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ค่ะ
ติดตามน้องพีชมาตั้งแต่เสาร์ที่แล้วนะคะก็มาฟังกันต่อเลยว่า
ค่ะ
ตัวดีตัวไม่ดีหรือว่าก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะเราผ่านเจออะไรมาบ้างแล้วเราเห็นอะไรมาบ้างดีหรือไม่ดียังไงบ้างนะคะก็ไปติดตามฟังกันต่อเลยค่ะ
แล้วอย่างพวกแบบอะไรที่ทำผิดศีลผิดธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่า น้อยมากเลยเพราะอย่างเช่นแบบ จะไปโกหกคือแบบ คือมันแบบทำไม่ได้อะประมาณว่าแบบเฮ้ยเพราะมันแบบมันเหมือนกับเราเห็นตรงนั้นเราเห็นปฏิกิริยาในร่างกายเราอันนี้คือเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะปฏิบัติเลยนะคะว่าแบบ มันเกิดความแบบปั่นป่วนในร่างกายหรือจะไปหยิบของใครหรือจะไปโกงเขาไปอะไรเงี้ยคือมันทำไม่ได้อะ
เรารู้สึกไม่สบายใจ
มัน ใช่มั
มันปั่นป่วน
นขึ้นมันขึ้นในร่างกายเราเลยเพราะฉะนั้นเหมือนเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแต่ถามว่าผิดศีล ไม่ได้ 100% ถามว่าก่อนที่จะปฏิบัติวิปัสสนามีไหมคือมีอย่างเช่นอ่ะยุงหรือแมลงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเล็กเล็กเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคือเพราะว่า เราทำไปด้วยความที่เราไม่รู้แล้วเหมือนว่าจิตเราอ่ะมันยังไม่ละเอียดพอที่จะไปจับความปั่นป่วนในบางจุดได้แต่พอเรามาปฏิบัติวิปัสสนาปุ๊บอ่ะ มันชัดคือเนื่องจากความไม่บริสุทธิ์ตรงนั้นมันหายไปแล้วคือ เราไม่สามารถ แบบสร้างตรงนั้นขึ้นมาที่จะไปทำอะไรเขาได้แล้วคือมันรู้สึกแบบ มันรู้สึก
สงสารเนาะ
ใช่ใช่คือแบบไปทำเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อยากเบียดเบียนโอ้ใช่ลึกซึ้งขึ้นนะการมองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันจะละเอียดขึ้นหรือว่าจะแบบศีลข้อ4มันจะมีพูดเพ้อเจ้อด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างพูดเพ้อเจ้อเนี่ยถ้าเกิดก่อนจะปฏิบัติเนี่ย เมาท์มอยกันเพ้อเจ้อกันเยอะแยะมากมายใช่ป่ะคะแต่
ถึงตัวหนูเองนะ
ใช่ใช่ก็คือก่อนจะปฏิบัติแต่พอหลังปฏิบัติแล้วถามว่ายังมีไหม
มันเป็น
คือมันเหมือนกับแบบมันมีเบรกมันมีประมาณว่าเอ้ยพูดทำไมพูดไปไม่มีประโยชน์คือมันเหมือนกับแบบ จิตเราอ่ะมันสอนตัวเองว่าแบบ ทำอะไรแล้วเราไม่มีประโยชน์อ่ะคือแบบ
อย่าทำ
ไม่รู้จะทำไปทำไมแบบว่าพูดไปแล้วบางทีอ่ะมันเหมือนกับถ้าเวลาเราโดนแบบธรรมชาติลงโทษเพราะเราอยากจะพูดเกินไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะอารมณ์ประมาณว่าแบบ มันมานั่งแบบ ตึกที่หลังว่าแบบเฮ้ยทำไมเราทำไปทำไมแล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะมันอาจจะไปกระทบกับใครหรืออะไรโดยที่แบบโดยที่เราไม่ตั้งใจเป็นเพราะไอ้กิเลสตัวนั้นที่มันขึ้นมาไอ้ความอยากของเราเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับแบบชีวิตมันจะเลยจะค่อนข้างแบบเหมือนกับละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นว่าเฮ้ยแบบ เราทำอะไรเพื่ออะไรคือถ้ามันไม่ตอบโจทย์ชีวิตว่าเราเกิดมาทำอะไรเราเกิดมาทำไม อะไรที่แบบมันไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะมันเหมือนกับ จิตเรามันจะค่อยๆแบบ เฟดออกไปมันว่าเฮ้ย
อ่า
ไม่สนใจไม่ทำคือ
ค่ะ
รับรู้เท่าที่จำเป็นไม่ไปพยายามที่ จะรู้อะไรมากมายที่ทำให้แบบมันเป็นเหมือนกับเป็นมลพิษเป็นขยะในจิตใจของเราคือแบบมันเหมือนกับมันเป็นกระบวนการที่มันค่อยๆตัดของมันไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องฝืนว่าแบบเฮ้ย ไอ้นี่เขาบอกไม่ดีอันนี้เราจะไม่ทำเพราะมันเป็นความผิดแล้วมันก็เป็นการปรุงแต่งอีกรอบนึงแต่เราจะประมาณว่าแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันเป็นศิลปะค่ะพี่แหม่มผมก็ว่ามันเป็นแบบเป็นธรรมชาติที่เราค่อยๆเรียนรู้มันไปคือเราอยู่กับธรรมชาติในตัวเรา
อ่า ค่ะ
เรารู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วธรรมชาติจะลงโทษหรืออะไรที่เราทำแล้วธรรมชาติจะให้รางวัล แค่เห็นแล้วเรายอมรับตัวเองคือมันเริ่มมาจากการยอมรับตัวเองก่อนว่าแบบพอมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันเกิดปฏิกิริยานี้ขึ้นแล้วเราเห็นว่ามันก็ผ่านไป
อืม
แล้วมันก็ผ่านไปอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับ พอมันเรียนรู้ซ้ำๆไปเรื่อยๆว่าแบบอ๋อ มันก็แค่นั้นเองมัน ก็แค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเองแล้วก็สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ถ้าเราพยายามที่จะไปควบคุมมันไปจัดการกับธรรมชาติซึ่งมันเป็นอย่างนั้นเองเราจะเกิดความทุกข์แล้วเราอ่ะจะไม่ทุกข์คนเดียวแล้วเราจะมันว่า เกิดความปั่นป่วนใช่ไหมคะเฮ้ยอะไรที่ทำให้เราทุกข์เราก็จะหาสาเหตุจากข้างนอกเพราะเราจะไม่ค่อยโทษตัวเองเราจะเหมือนว่าเธอแน่ๆเลยเธอต้องเปลี่ยนไอ้นู่นจะต้องเปลี่ยนไอ้นี่ต้องเปลี่ยนไม่เคยคิดถึงข้างในแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เป๊ะเลยค่ะแต่ก่อนนี้จะเป็นอัตราแบบสูงปรี๊ดมากก่อนที่จะปฏิบัติวิปัสสนายิ่งตอนเด็กๆนี่
อ่า
ยิ่งพกอีโก้มาเต็มร้อยมาก
โอ้พี่กำลังจะถามว่านี่เราฟังดูนะถ้าสำหรับคนที่มีอีโก้คนที่เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยนะคะจะฝึกได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเอออ๋อตัวหนูก็เป็นเหรอคะ
เออ ใช่ค่ะ
นี่พี่ฟังดูหนูว่าโอ้หนูมีความรู้สึกว่าแบบมีคำถาม
อ๋อไม่ใช่ค่ะใช่
แล้วก็คุณแม่ก็พาไปวัด
อ๋อ
มาเจอสามีครอบครัว แฟนใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ครอบครัวแฟนใช่ไหมคะก็พามาปฏิบัติคือแสดงว่าหนูนี่ต้องเป็นเด็กดีเป็นคนจิตใจดี
อ๋อไม่ค่ะ
พอไม่เหรอคะ
ไม่ใช่เลยค่ะไม่ <laughs> before
Before and after
ไม่ตอนนี้ยังเป็น after วิปัสสนาไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ after แบบสุดๆนะคะ
โอเค อ่ะ
มี
ยังไงคะ
เรียกว่าตัวแม่เลยค่ะ
ตัวแม่เลยเหรอช่วงไหนที่เป็นตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่โอ้ย พี่แหม่มเชื่อไหมว่าตั้งแต่ประถมคือตัวแม่คือมันว่าแบบ ทำไมไม่ซื้อของขวัญวันเกิดให้เราวันนี้วันเกิดเรา <laughs> เด็กประถมนะ
ค่ะอันนี้คือเพื่อนนะคะบอกเพื่อนเหรอคะหรือบอกใคร
ใช่ใช่วันนี้แบบทุกคนแบบต้องรู้ว่าวันนี้ฉันวันนี้วันเกิดฉันวันของฉัน
วันสำคัญของฉัน
ใช่ใช่อะไรประมาณนั้น แล้วก็ อ่ะซื้อของมาไม่ถูกใจเฮ้ยไม่รู้หรอว่าเราไม่ชอบวันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันว่า โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล <laughs> ทุกอย่างหมุนรอบดาวพีซ <laughs> ทุกอย่างจะหมุนรอบดาวพีซหมดว่า
แต่ดูไม่ค่อยพีซสักเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่ ดาวอ๋อแต่ก่อนจะมีPeace and War ใช่ไหมคะพี่จะประมาณว่าอ๋อฉันเป็น
อ่า
peace แต่จริงๆฉันเป็น
เออ
war
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้พอเรียนรู้วิปัสสนา peace and harmony
ได้
อ๋อฉันเริ่ม harmony ขึ้นฉันเริ่ม
อ่า
ใช้ชีวิตสอดคล้องกับธรรมชาติในตัวเองแล้วก็สอดคล้องกับคนอื่นเพราะว่าพอเราอ่ะมีความสุขสงบเราเหมือนที่เขาบอกว่าพอเราเต็มพอ
อืม
เราสงบในตัวเราเอง
ค่ะ
เราจะเริ่มมองเห็นคนอื่นมากขึ้น อย่างที่บอกพี่แหม่มค่ะว่าจิตมันละเอียดมากขึ้นคือ พอใครที่เขาทุกข์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เรามีอะไรที่เราพอที่จะไปช่วยเขาได้ไหมที่ทำให้เขาเนี่ย คลายจากความทุกข์ตรงนี้
ค่ะแต่พี่สนใจกลับไปตรงนั้นนิดหนึ่งว่าอะไรมันมาถึงตอนนี้แล้วนะที่เราเข้าใจละแต่ไอ้ตรงนั้นมันสำคัญมากนะตอนที่เราเป็นศูนย์รวมของจักรวาลเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะต้องมาเอาใจเราอะ ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้รู้สึกว่า ทำการเบียดเบียนคนอื่นเลยใช่ไหมหรือเบียดเบียนตนเองไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเลยค่ะ
รู้สึกแต่ไม่ชอบใจ
หลงเต็มพิกัดค่ะแบบผิดชอบชั่วดีไม่รู้เลยค่ะมันว่าก็ มันต้องเป็นอย่างเงี้ยเด็กเด็กๆอะค่ะพี่มันว่าแบบแล้วก็ โชคดีที่แบบมีเพื่อนคือพี่มองว่า กัลยาณมิตรเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นมงคลที่สุดยอดมาก
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราเนี่ยไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่โอเค คือ เพื่อนเขาจะคอยเตือนเราเพราะเราอ่ะไม่มีสติเตือนตัวเองมีเพื่อนที่เขามาแบบเตือนสติเรา
เตือนยังไงคะเตือน
แต่มันก็ไม่เชิงว่าเป็นโชคนะคะคือมันว่า มันเป็นเหมือนกับแบบเราเคยคงเคยทำอะไรด้วยกันมานะคะมันถึงแบบเขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วคือคนที่แวดล้อมเราเนี่ยก็จะประมาณแนวนี้คือมันว่าเพื่อนก็จะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรก็จะแบบศีลจะค่อนข้างดีในระดับหนึ่งอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมาสะกิดเราว่า เฮ้ยทำอย่างเงี้ยมันไม่โอเคนะเพราะว่าเขาเป็นห่วงเราว่าเราอะ อยู่คนเดียวอะอยู่ได้ถ้าจะทำตัวอย่างนี้แต่อยู่กับสังคมอะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นอะเขาปั่นป่วน เขามันเหมือนที่เขาเรียกกันว่าวงแตกอะค่ะ
อ่า
คือพอมีเข้าไปแล้ววงจะแตกเพราะว่าฉันจะเป็นคนที่ demanding มากฉันจะอย่างงูฉันจะอย่างนี้ <laughs> ฉันคือฉันเยอะ
เออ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 
<laughs> เรียกว่าฉันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็เพื่อนรุ่นแล้วรุ่นเล่าอะเพื่อนมัธยมก็เตือนไอ้เพื่อนมหาลัยก็ยังเตือนเพื่อนทำงานก็ยังเตือนอีก ฉันเริ่มเรียนรู้แล้วคือประมาณว่าไอ้ประถมนี่มันอาจจะยังเด็กไอ้มัธยมอาจจะยังเด็กๆอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะมหาลัยเริ่มเฮ้ยมันมาอีกแล้วไอ้วงการเตือนเนี่ย
เออเออเออ
ไอ้พอทำงานอีก ฉันยังเจอเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันเหมือนกับจิตอ่ะมันค่อยๆค่อยๆเรียนรู้คือมันเรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปคือมันว่าเฮ้ยนี่แหละคือกระบวนการที่ถ้าเกิดเราฟังมันแล้วเราไม่ดื้อกับมันเรายอมรับเรากลับเข้ามา observe ตัวเองกลับเข้ามาสังเกตตัวเองเราจะเริ่มรู้ว่า อยู่นั่นแหละ ตัวปัญหา อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนใครอยู่เปลี่ยนที่ตัวอยู่
อืม เหมือนคนที่เวลาเขาเปลี่ยนสถานที่ใช่ไหม
อืม
เพราะเขาคิดว่าที่นั่นมีปัญหา
ใช่
แต่เขาจะยังคงรู้สึกว่าทำไมปัญหายังตามไปทุกที่
อืม
เขาคนลืมมองตัวเองไป
ใช่
เอ๊ะฉันอยู่ที่นี่คนก็ไม่เข้าใจไปที่นู่นคนก็ไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมที่ไหนก็ไม่เข้าใจฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม อืม
ฉันก็พยายามสอดแสวงหาว่ามีที่ไหนบ้างที่เข้าใจฉัน
อืม ค่ะ
ก็หาไม่เจอ
ก็หาไม่เจอเพราะว่าความทุกข์มันเกิดอยู่ข้างในอะพี่แหม่มมัน ธรรมดาของจิตอะ มันใสมันมีอะไรคือพอดีว่าเป็นคนที่เห็นจิตว่าจิตธรรมดามันเป็นยังไงจิตปกติมันเป็นไงแล้วเวลาจิตที่มันมีอะไรมันเป็นยังไง
อืม อืม
มันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ละ คือเราอะ เหมือนกับเรากำลังพยายามไปแบบ ไปต่อสู้กับมันเราไม่ยอมรับมันพอมันเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงว่าแบบ เราเริ่มรับผิดชอบกับความทุกข์ของเรา
อืม
โดยที่ไม่ไปโทษคนอื่น
ค่ะแล้วตอนที่เพื่อนๆมาเตือนหนูนั้นตอนนั้นคือเข้าวิปัสสนาเข้าของได้ยัง
ยังค่ะยัง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่มีคนมาเตือนว่าเราเนี่ยนะมันแบบ ไม่ดีนะใช่ไหมว่าทำให้ทุกคนวงแตกอะไรเงี้ย
อืม
เรารู้สึกแย่ไหมหรือว่าเรารู้สึกแบบว่ายอมรับหรือเรารู้สึกแบบว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างงี้ไหมหรือยังไง
อ๋อ มันไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้นางเอกขนาดนั้น คือเสียใจเสียใจอยู่แล้วเป็นคนที่แบบโอ้โหเป็นคน sensitive มากรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะเรารักเพื่อเราแบบอะไรนะคือเพราะว่าเราทำไปโดยที่เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีคือเราทำไปด้วยแบบ ด้ว
หวังดี
ยความอยากจะพูดเขาว่าโง่บริสุทธิ์อะ <laughs> คือโง่บริสุทธิ์เลยว่าแบบเฮ้ยเราคือเราไม่รู้จริงเพราะเราเหมือนกับเด็กที่ยังไม่ได้รับการศึกษาคือมันยังไม่รู้เพราะจิตพิษอะพิษมองว่ามันเหมือนเด็กเราต้องฝึกเขาเพราะว่าจิตที่ฝึกดีแล้วมันนำความสุขมาให้จริงๆค่ะ
เวลาของรายการธรรมในใจวันนี้นะคะ ก็หมดลงแล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของน้องพีซเนี่ยนะคะ ก็ยังคงน่าสนใจ เดี๋ยววันเสาร์หน้าเราก็มาฟังกันต่อนะคะ ซึ่งน้องพีซเองนะคะ ฟังตัวเองแล้วเนี่ยพูดแล้วเนี่ยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะบางคนเขินนะ
อืม
ใช่ไหมคะบางคนเนี่ยฟังตัวเองแล้วเขินเขินมีแขกรับเชิญเราหลายคนนะคะ เวลา มาออกรายการก็จะตื่นเต้นตอนออกรายการ แล้วก็พอเวลาไปดูรายการสดๆเนี่ยนะคะ ออกทางทีวี ก็จะรู้สึกไม่กล้าดู
อืม
กลัวตัวเองอ่ะพูดฟังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องพีทฟังตัวเองแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะค่ะ ก็ ตอนที่พูดไปนะคะก็ พยายามที่จะครอบคลุมประเด็นที่คิดว่ามีประโยชน์กับผู้ฟังให้มากที่สุดแล้วเราก็คิดว่า จุดที่เราพูดไป เรื่อยๆเนี่ยนะคะที่เราสนทนากันเนี่ย
ค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเพื่อที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังพอสมควรแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ไม่ได้เขินอายตัวเองในการออกกล้อง
ไม่ได้เขินอายค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราทำด้านนอกปกตินะ เวลาอยู่ที่ไหนแล้วเราไม่ได้สนใจกล้องเกิ้งอะไรเลย มันก็ปกติของชีวิตของเราเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเราเตรียมพร้อมในเรื่องของอะไรความรู้สึกรับมือกับตัวเองได้ อยู่ที่ไหนเราก็รับมือได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนาะค่ะ แล้วเดี๋ยวในเสาร์หน้านะคะ เราก็จะมาฟังเรื่องราวประสบการณ์ทางธรรม แล้วก็ประสบการณ์ทางโลกเนี่ยค่ะว่าเอาทางธรรมเนี่ยเข้ามาใช้ได้ยังไงกับน้องพีซกันต่อนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะเราสองคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
มีตรงนี้มีกิเลสขึ้นมาแล้วนะ มันแค่เกิดขึ้นเพื่อที่จะผ่านไปเกิดขึ้นเพื่อที่จะผ่านไปแล้วมันก็
อันนี้จังเนาะ
ใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะใจเย็นพอ
ไม่ค่อยอะ
เราจะปรุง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 จนกระทั่งร้อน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 เสร็จระเบิดปรึบโอเคหายละ
พอเราไม่ได้ทำด้วยความชอบความชังเอ้ยเราจะรู้เลยว่าสิ่งเนี้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้เพราะเราอะ ไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาเราเป็นคนที่เห็นปัญหา
กรรมทุกอย่างที่เจตนาของเรา ถึงแม้รู้ภาษาบาลีแต่ถ้าเข้าใจความหมายผิดเราก็ผิดไปทางได้ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกของเราเจตนาของเราไม่มีทางหรอกที่เราจะไม่รู้
ใช่แล้วความหลงเนี่ยมันสนุกสนานมากค่ะพอหลงไปสักพักหนึ่งมันจะพาเพื่อนมันมาด้วยความโกรธความโลภความอะไรแต่ว่าตอนเนี้ยเพื่อนมันทยอยจากไปพอสมควรแล้ว
อ๋อแล้วมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ไหมว่าเราเกิดมาทำไม